สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นมีดหมอปี 63 นะครับ ก็จะมีที่เป็นลายเสมาเต็มใบนะครับ แล้วก็ลายหน้าเกี้ยวนะครับ เป็นปี 63 นะครับ เดี๋ยวมาดูตัวโค้ดกันนะครับนี่นะครับ โค้ดปี 63 นะครับ ก็จะมีโค้ดหลายแบบด้วยกันนะครับ แล้วก็เป็นปีที่มีการทำเก๊นะครับ เยอะที่สุดเลยนะครับ ก็มีเคล็ดลับในการดูนะครับ เช่าหาจากผมนะครับ รับประกันแท้ทั้งหมดนะครับเล่มไม้สีแดงนะครับ เล่มนี้นะครับเป็นไม้ประดู่ศาลานะครับ ปี 63 อักขระตอกเป็นนะโมพุทธายะนะครับเนี่ยปี 63เหล็กใบตีร้อนนะครับ เล่มนี้เปิดแบ่งให้พี่ๆในราคาเล่มละ 2,000 บาทนะครับ 2,000 บาทเป็นปี 63 นะครับ ส่วนเล่มนี้นะครับนี่ปี 63 ลายหน้าเกี้ยวนะครับ แบ่งปันพี่ๆในราคาเล่มละ 2,500 บาทนะครับ เล่มนี้นะครับ ปี 63 หายากนะครับ ปีลึกและเป็นเหล็กใบตีร้อนด้วย และยิ่งเป็นลายหน้าเกี้ยวนะครับ ฝั่งนี้เป็นมงกุฎพุทธเจ้านะครับ พระเจ้า5พระองค์นะครับ พระเจ้าที่6พระองค์ตอกจากหัวถึงหางนะครับอรหังพุทโธนะครับ แล้วก็หน้าเกี้ยวกันแบบนี้นะครับ มีสวยๆนะครับ สุดเข้มขลังนะครับ แบ่งปันพี่ๆเอาไว้บูชานะครับ ทักหาได้เลย 2,500 บาท แล้วก็เล่มนี้แบ่งปัน 2,000 บาทครับ